สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ อยู่กับผมนะครับจอร์จฟันธงนะครับ เช่นเคยครับ ห้า คู่ที่ผมได้เลือกหยิบมาวิเคราะห์ แล้วก็จะจัดกันไปแบบเน้นๆนะครับ ก่อนที่จะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยนะครับ ผลฟุตบอล ห้า คู่เมื่อวานนี้นะครับ คู่แรกครับเป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับแมนซิตี้นะครับชนะเวสต์แฮมไปเพียงแค่ สองหนึ่ง นะคู่นี้เสียนะครับ คู่ที่สองครับเลสเตอร์ชนะวัตฟอร์ดไป สี่สอง คู่นี้เสียครับ คู่ที่สามครับเบอร์ลี่กับสเปอร์คู่นี้เลื่อนการแข่งขันนะครับ คู่ที่สี่ครับเบรนท์ฟอร์ดกับเอเวอร์ตันเป็นเบรนท์ฟอร์ดชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่ห้าครับเชลซีกับแมนยูครับคู่นี้เสมอ หนึ่งหนึ่ง เสียนะครับ ส่วนบิลที่ผมได้กดตามและส่งให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ ก็จะมีอยู่ สาม คู่นะครับ คู่แรกครับเป็นคู่เรอัลเบติสคู่นี้กินเต็มนะครับชนะ สามหนึ่ง คู่ที่สองครับเป็นแมนซิตี้คู่นี้เสียนะครับ คู่ที่สามครับเป็นเรอัลมาดริดชนะ สองหนึ่ง คู่นี้กินครึ่งนะครับและบอลสเต็ปนะครับเมื่อวานผมจัดให้สมาชิก วี วี ไอ พี ไป สอง ชุดนะครับ มีแตกไป หนึ่ง ชุดนะฮะก็จะเป็นเรอัลเบติสปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ เอฟ ซี อูเชกนะครับ ก็บิลนี้กินไปประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ ถ้าท่านใดนะครับต้องการสมัครสมาชิก วี วี ไอ พี นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามได้ที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์ แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับ สามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับสำหรับสมาชิก วี วี ไอ พี ที่จะได้รับก็จะเป็นทีเด็ดบอลเต็งนะทีเด็ดบอล วี วี ไอ พี แล้วก็แนวทางบอลสเต็ปที่ผมคัดสรรมาให้ทุกท่านพร้อมเสิร์ฟในทุกๆวันเลยนะครับ วิเคราะห์บอลวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับวันนี้ครับฟุตบอลลีกใหญ่ๆในยุโรปยังพอมีอยู่บ้างในค่ำคืนวันจันทร์นี้นะครับ เราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ ไปกันที่ศึกตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ สำหรับคู่นี้ครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกัตเทปครับเจอกับเฟเนบาเช่ คู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ จะเตะกันที่สนามกัตเทปคอร์ตนะครับ เรามาดูกับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกัตเทปครับอยู่อันดับที่ สิบแปด ครับ แข่งไปแล้ว สิบสาม นัด ชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ไป เจ็ด เกมครับ ยิงได้ สิบสอง เสียไป สิบเก้า ประตู มีอยู่ สิบ คะแนนครับ ส่วนเฟเนบาเช่ครับอยู่อันดับที่ ห้า ครับ แข่งไปแล้ว สิบสาม นัด ชนะ เจ็ด เสมอ สอง แพ้ไป สี่ เกมครับ ยิงได้ สิบเก้า เสียไป สิบหก ประตู มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ คู่นี้ครับเคยเจอกัน เก้า ครั้งนะครับ ก็เป็นฝั่งกัตเทปชนะไป สอง ครั้งครับ เสมอกันไป สอง แล้วก็เป็นเฟเนบาเช่ฮะเอาชนะไปได้ ห้า ครั้งครับ เรามาเช็คฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ สิบ นัดหลังสุดของฝั่งเจ้าบ้านกัตเทปนะครับ ชนะไป สอง ครั้งครับ เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หก เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่กัตเทปครับบุกไปเสมอเคเชลิสปอร์ มา หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนทีมเยือนครับเฟเนบาเช่ครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการฮะชนะไป สาม เสมอ สอง แพ้ไป ห้า เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เฟเนบาเช่บุกไปแพ้ให้กับโอลิมปิกอสมาในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับ โดยที่สกอร์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับกัตเทปครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มี คาราแมนเดเมชัตมาโกมิโฮเลวิตแล้วก็คาริมเอลิซี่นะครับส่วนยาซินคายานเนี่ย ตัวนี้จะติดโทษแบนนะครับ ส่วนความพร้อมในด้านอื่นๆของกัตเทปนะครับโดยวันนี้กัตเทปจะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับเซนเตอร์ครับสามคนจะใช้นูการอัสลานนาจิกแล้วก็แองเคียวนะครับตรงกลางสองครับจะใช้อาวุกดูนะครับกับเอ็นโวโดโบนะครับโดยที่สามประสานในด้านหน้านะครับวันนี้จะใช้ลอเรนซี่ เอ็น ดี เอ แล้วก็อักบูน่านะครับส่วนฝั่งเฟเนบาเช่นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้นะครับจะไม่มีหลุยส์กุสตาโวครับเอนเนอร์วาเลนเซียแล้วก็อัลตายบายินเดียนะครับส่วนสองรายที่ติดโทษแบนนะครับก็จะเป็นมาเซลทิโซแลนกับมัตฮาคันยันดัสนะครับส่วนในรายของเมซุตโอซิลต้องรอเช็คความฟิตในเกมวันนี้ก่อนลงสนามนะครับ โดยวันนี้ครับคาดว่าเฟเนบาเช่นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยที่คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับจะใช้คิมินแจจับคู่กับอัจจุระซาลายนะครับตรงกลางครับจะใช้มิเกลซิวาครับเล่นคู่กับโจเซ่โซซ่านะครับโดยที่ แนวรุกสามคนครับจะใช้เปลคาร์ดนะซายแล้วก็คาเวซี่นะครับโดยที่หน้าเป้าวันนี้ครับจะใช้เมอร์กิมเบลิชานะครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นสองทีมที่มีผลงานค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผมซึ่งเฟเนบาเช่นะครับผลงานในหกเกมหลังสุดนะครับก็เป็นผลงานที่ทรงๆนะครับ เป็นการชนะสองครั้งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับส่วนกัตเทปครับผลงานหกเกมหลังสุดเนี่ยฟอร์มปัจจุบันนะครับแพ้ไปสามนะครับเสมอสองแล้วก็ชนะหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ากัตเทปในช่วงนี้ผลงานไม่ค่อยจะดีเลยนะครับซึ่งต้องไปอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางนะฮะแล้วฤดูกาลนี้เนี่ยเสียไปถึงสิบเก้าประตูเลยทีเดียวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เฟเนบาเช่ต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าฟอร์มการเล่นปัจจุบันของฝั่งเจ้าบ้านนะครับยังมีผลงานไม่ค่อยสู้ดีนะครับถึงแม้ว่าเฟเนบาเช่ฟอร์มการเล่นตอนนี้เนี่ยจะไม่เปรี้ยงป้างเหมือนที่ผ่านมานะครับถ้าหากว่าเฟเนบาเช่ชนะในเกมวันนี้นะครับก็จะมี ยี่สิบหก คะแนนเท่ากับอันดับที่สองอย่างฮาตายายสปอร์กับคอนิยาสปอร์นะครับซึ่ง เรียกได้ว่าอาจเป็นแรงจูงใจชั้นดีในเกมวันนี้นะครับ ฉะนั้นครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าเกมวันนี้ครับเฟเนบาเช่จะโชว์เก๋าแล้วเอาสามแต้มออกไปครับฟันธง มาที่คู่ที่สองนะครับคู่นี้ครับก็จะเป็นศึกเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกนะครับเป็นคู่ระหว่างเวเจลครับเจอกับมิดแลนด์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดนะครับต้องการรับทัศนะและทีเด็ด วี วี ไอ พี นะครับก็ แอดไลน์กันได้ครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่อยู่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเพื่อนนะครับเพื่อสอบถามทัศนะและทีเด็ด วี วี ไอ พี ประจำวันได้เลยนะครับ มาที่คู่ที่ สาม นะครับ เป็นคู่ระหว่างดาร์บี้เคาน์ตี้ครับ เจอกับควีนพาร์คเรนเจอร์ คู่นี้จะเป็นศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับ สำหรับคู่นี้ครับจะเตะกันในเวลา ตีสองสี่สิบห้านาทีครับ เตะกันที่สนามพายพาร์คสเตเดียมนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยครับชาวบ้านครับแกะเขาเลยครับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับอยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ ครับรั้งบ๊วยของตารางเลยนะครับ แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ สี่ เสมอ สิบ แพ้ไป ห้า เกมครับ ยิงได้ สิบหก เสียไป สิบแปด ประตู มีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนครับ ส่วนควีนพาร์คเรนเจอร์ครับอยู่อันดับที่ หก นะครับ แข่งไปแล้ว สิบเก้า นัด ชนะ เก้า เสมอ ห้า แพ้ไป ห้า เกมครับ ยิงได้ สามสิบเอ็ด เสียไป ยี่สิบสี่ ประตู มีอยู่ สามสิบสอง คะแนนครับ เรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงานที่เจอกันครับ สิบ นัดย้อนหลังกลับไปนะครับ ฝั่งดาร์บี้เคาน์ตี้เอาชนะได้ ห้า ครั้งครับ เสมอกันไป สาม แล้วก็เป็นฝั่ง คิว พี อาร์ ครับ ชนะได้ สอง ครั้งครับ เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นเกมที่ดาร์บี้เคาน์ตี้ครับบุกไปชนะควีนพาร์คได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาเช็คฟอร์ม สิบ นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการของฝั่งดาร์บี้ครับ เอาชนะไปได้ สอง ครั้งครับ เสมอ หก แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ดาร์บี้เคาน์ตี้บุกไปเสมอกับฟูลแลมมาได้ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนทีมเยือนครับควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับ สิบ นัดหลังสุดในทุกรายการชนะไปได้ ห้า ครั้งครับ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ควีนพาร์คนะครับเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ ความพร้อมในวันนี้ของดาร์บี้เคาน์ตี้นะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีคริสเตียนเบริกนะครับแซมบอลด็อกแล้วก็ลีบูชาแนนนะครับสามรายที่มีอาการบาดเจ็บนะฮะ โดยวันนี้ครับคาดว่า สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่เวลูนี่จะจัดทัพลงวันนี้ครับคู่เซนเตอร์ฮาฟจะใช้ฟิลจากกิวก้า กับเคอร์ติสเดวี่นะครับตรงกลางก็จะเป็นแกรมชินี่ครับแม็กเบิร์ดแล้วก็เจสันไนท์นะครับโดยที่ สาม แนวรุกนะครับวันนี้จะเป็น เฟตตี้อีโบเซเล่โคลินกาซิมริชาร์ดแล้วก็ทอมลอเรนครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับเบอร์มิงแฮมนะครับภายใต้การคุมทีมของมาร์ควอร์เบอร์ตันนะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะไม่มีจอร์ดี้เดวายครับแซมมัคคัลลัมองเดเกรแล้วก็เลดอนไดส์ครับโดยที่วันนี้มาร์ควอร์เบอร์ตันนะครับจะวางระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับตรงกลาง สอง คนครับจะใช้แอมอสครับจับคู่กับโจแอนสันโดยแนวรุก สอง ตัวนะครับจะใช้อีเลสแชร์ครับกับวิลล็อกนะหน้าเป้าจะใช้ชาลีออสตินครับมาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างทีม ท้ายตารางอย่างดาร์บี้กับควีนพาร์คที่อยู่อันดับที่หกนะครับผลงานก็ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ควีนพาร์คผลงานดูดีกว่าห้าเกมหลังสุดควีนพาร์คไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะไปสามเสมอไปสองนะครับแล้วก็ฝั่งดาร์บี้นะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยแพ้ไปสองเกมอะเสมอหนึ่งชนะได้หนึ่งนัดเพียงเท่านั้นเองนะครับถ้าจะมองฟอร์มกันดีๆเนี่ยดาร์บี้เคาน์ตี้ก็มีฟอร์มการเล่นที่ก็ค่อนข้างจะโอเคแล้วก็กำลังกระเตื้องขึ้นนะครับ ซึ่งการที่ดาร์บี้ต้องตกไปอยู่ท้ายตารางเนี่ยเป็นการที่ทีมแกะเขาเหล็กนะโดนหักคะแนนด้วยฉะนั้นเนี่ย ทำให้ยังออกจากพื้นที่บ๊วยของจ่าฝูงยังไม่ได้เลยนะครับ ส่วนควีนพาร์คนะครับก็ต้องลุ้นคะแนนเพื่อที่จะทำแต้มไล่บี้พวกโซนไปเพย์ออฟนะครับเรทราคาวันนี้ครับเป็นควีนพาร์คเรนเจอร์ต่อปอปอนะครับในเกมวันนี้นะครับผมมองว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ควีนพาร์คเรนเจอร์จะไม่แพ้ในเกมวันนี้ แล้วก็คาดว่านะครับควีนพาร์คเรนเจอร์จะมาเก็บสามแต้มออกไปจากถิ่นพายปาร์คได้ครับฟันธง มาที่คู่ที่สี่ครับเป็นคู่ระหว่างโอซาซูน่าครับเจอกับเอลเช่คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโอเอลซาดานะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับโอซาซูน่าอยู่อันดับที่สิบครับแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะห้าเสมอสี่แพ้ไปห้าเกมครับยิงได้สิบสี่เสียไปสิบแปดประตูมีอยู่สิบเก้าคะแนนครับ ส่วนฝั่งเอลเช่ครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปแล้วสิบสี่นัดชนะสองเสมอห้าแพ้ไปเจ็ดเกมครับยิงได้สิบเอ็ดเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สิบเอ็ดคะแนนครับ เรามาดูผลงานที่เจอกันหน่อยนะครับ Head to Head ของทั้งสองทีมนะนับย้อนกลับไปแปดนัดหลังสุดนะครับเป็นโอซาซูน่าชนะได้สามครั้งครับเสมอกันไปสี่แล้วก็เป็นฝั่งเอลเช่ครับชนะไปได้หนึ่งครั้งครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่โอซาซูน่าเปิดบ้านเอาชนะเอลเช่ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนี้นะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับโอซาซูน่าชนะไปได้สี่ครั้งครับเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสี่เกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่โอซาซูน่าแพ้กับแอตเลติโกมาดริดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทีมเยือนครับเอลเช่ครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ ชนะไปได้หนึ่งครั้งครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหกเกมครับเกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอลเช่เปิดบ้านแพ้กับเรอัลเบติสไปสามประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับ โอซาซูน่ารายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีหนึ่งรายนะครับก็จะเป็นลูคัสตอโลนะฮะ ส่วนอีกหนึ่งรายก็จะเป็นโรเบิร์ตไอบาเนตนะครับก็มีปัญหาเรื่องอ่า โควิด สิบเก้า นะครับโดยวันนี้ครับคาดว่าโอซาซูน่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยที่สามประสานในด้านหน้าจะใช้ลูเบนกาเซียครับกีเก้กาเซียแล้วก็ชิมมี่อาวิยานะครับส่วนฝั่งทีมเยือนครับเอลเช่ครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีรอเช็คความฟิตอยู่เพียงแค่รายเดียวครับก็จะเป็นฟีเดลนะครับส่วนความพร้อมในด้านอื่นครับขุมกำลังหลักของเอลเซ่ก็จะอยู่กันครบเลยนะครับโดยที่ตัวทำเกมสามคนนะครับวันนี้ก็จะใช้ลูคัสเปเรสฟีเดลแล้วก็ฮาเวียร์ปัสตอเล่นะครับโดยที่หน้าเป้าครับจะใช้ลูคัสโบเย่นะฮะเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมวันนี้ครับก็เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่มีผลงานที่ ย่ำแย่พอๆกันเลยนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับทั้งสองทีมนี้เนี่ยไม่สามารถเอาชนะใครได้เลยแล้วก็แพ้ไปสามเกมเหมือนกันเสมอไปสองเกมเหมือนกันเลยนะครับ แต่ผลงานรวมๆที่ผ่านมานะครับโอซาซูน่ายังมีผลงานที่ดีกว่าเล็กน้อยนะครับซึ่งโอซาซูน่าเองก็รั้งอยู่อันดับที่สิบของตารางนะครับส่วนเอลเซ่เนี่ยอยู่ที่สิบแปดฉะนั้นเนี่ยเกมวันนี้นะครับก็อาจจะต้องไปวัดกันที่ความเฉียบคมในแนวรุกนะครับซึ่งผมมองว่าโอซาซูน่ามีดีกว่านะครับเนื่องจาก เกมรุกของโอซาซูน่าเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับยิงไปได้สิบแปดลูกนะครับส่วนเอลเซ่เนี่ยฤดูกาลนี้ยิงไปได้แค่สิบเอ็ดลูกเพียงเท่านั้นเองนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นโอซาซูน่ามีผลงานในเกมรุกที่ค่อนข้างจะดูดีกว่านะครับเรทราคาเปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่าต่อครึ่งลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมขอเอ็นเอียงไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างโอซาซูน่านะครับมีโอกาสเก็บสามแต้ม นะครับซึ่งผมมองว่าเอลเซ่ในวันนี้นะ คาดว่าจะมายันไม่อยู่นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเสียสามคะแนนให้กับเจ้าถิ่นอย่างโอซาซูน่าสำหรับคู่นี้นะครับผมยังมองว่าโอซาซูน่าน่าจะเฉือนเอาชนะเอลเซ่ไปได้ฟันธง มาที่คู่ที่ห้านะครับเป็นคู่ระหว่างเอสโตริลครับเจอกับซานตาคลาร่านะครับคู่นี้ครับเป็นศึกฟุตบอลไพรเมราลีกาโปรตุเกสนะครับจะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านะครับเตะกันที่สนามเอสตาดิโออันโตนิโอโคอิมบราดาโมตานะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เอสโตริลครับอยู่อันดับที่สี่ครับแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะห้าเสมอห้าแพ้ไปหนึ่งเกมครับ ยิงได้สิบหกเสียไปเก้าประตูมีอยู่ยี่สิบคะแนนครับส่วนซานตาคาร่านะครับอยู่อันดับที่สิบแปดนะครับแข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปเจ็ดเกมครับยิงได้เจ็ดเสียไปยี่สิบสามประตูมีอยู่หกคะแนนครับเรามาดู head to head ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับสิบนัดหลังสุดที่เจอกันนะครับเป็นเอสโตริลเอาชนะได้หนึ่งครั้งครับเสมอกันไปหกแล้วก็เป็นฝั่งซานตาคลาร่าฮะเอาชนะได้สามครั้งครับ ส่วนฟอร์มสิบนัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเจ้าบ้านครับเอสโตริลครับเอาชนะไปได้ห้าครั้งครับเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่เอสโตริลบุกไปชนะเซอร์ป้ามาห้าประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทีมเยือนครับซานตาคลาร่านะครับสิบนัดหลังสุดในทุกรายการเอาชนะไปได้สองครั้งครับเสมอสามแล้วก็แพ้ไปห้าเกมครับ เกมล่าสุดครับเป็นเกมที่ซานตาคลาร่าบุกไปแพ้ให้กับสปอร์ติ้งบาก้ามาหกประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านครับเอสโตริลครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ไม่มีนะครับจะมีอยู่หนึ่งรายก็จะเป็นโรมาริโอบาโลนะครับรายนี้ก็รอเช็คความฟิตนะครับส่วนขุมกำลังตัวหลักอื่นๆของเอสโตริลนะครับวันนี้ภายใต้การคุมทีมของบิโนฟินเฮโรนะครับในเกมนี้คาดว่าฟินเฮโรจะวางระบบ สี่ สาม สาม นะครับ โดยที่ตรงกลางสามคนครับจะใช้ฟังโก้ฮะแกมบัวแล้วก็โลเซียสามประสานแนวแนวรุกนะครับคาดว่าจะใช้อาตูโกเมสเลอันโดลุยส์แล้วก็ชิควินโยนะครับ ส่วนฝั่งซันตาคาร่านะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้นะครับก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยนะครับก็จะมีปีแอร์เซงกาโมเมดบอลดินีคอสตินยามิเกลวันบาบูน่ามาโกเปเรล่านะครับ โดยความพร้อมในวันนี้นะครับคาดว่าซานตาคาร่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับตรงกลางสามคนครับจะใช้ลินคอนาคาวันโยแล้วก็โมริต้านะครับส่วนแนวรุกสามคนนะครับวันนี้จะใช้อาราโนลุยส์เพไลแล้วก็ลิคาดินโยนะครับเรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับเรียกได้ว่าทั้งเอสโตริลกับซานตาคาร่านะฮะชื่อก็ยังไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าฟอร์มการเล่นนะครับแตกต่างก็อย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเอสโตริลห้าเกมหลังสุดนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะนะครับแล้วก็เป็นการเก็บชัยชนะได้สามครั้งครับแล้วก็เสมอไปสองโดยที่มีหนึ่งเกมที่เสมอนะครับเป็นเกมที่ เปิดบ้านเสมอกับเบนฟิก้าไป หนึ่งหนึ่ง ถือว่ามีผลงานไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับเอสโตริล ส่วนซันตาคาร่านะครับ ห้าเกมหลังสุดนะฮะชนะไปได้เพียงแค่หนึ่งครั้งและเป็นการชนะปอร์โตในศึกลีกคัพของโปรตุเกสนะครับ ส่วนสี่ครั้งที่เหลือนะฮะแพ้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมติดต่อกันหลังสุดนี้ด้วยนะครับ และราคาวันนี้เปิดมาที่เจ้าบ้านอย่างเอสโตริลต่อครึ่งลูกนะครับจากราคานี้นะครับผมมองว่านะครับเกมวันนี้เอสโตริลดูดีกว่าในทุกมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณภาพตัวผู้เล่น การเข้าทำประตูนะเอสโตริลก็ค่อนข้างจะดูดีนะฮะเนื่องจากเอสโตริลนะครับฤดูกาลนี้ลงไปสิบเอ็ดนัดเนี่ยยิงไปสิบหกประตูก็ถือว่าไม่น้อยนะครับส่วนทางกับซันตาคาร่านะครับที่อยู่อันดับบวยนะครับสิบเอ็ดนัดเนี่ยยิงไปได้แค่เพียงเจ็ดลูกนะครับ แล้วก็เสียไปถึงยี่สิบสามประตูถือว่าเป็นผลงานที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากเลยนะครับฉะนั้นครับจากเรทราคานี้นะผมมองว่าเอสโตริลนะครับน่าจะเก็บสามแต้มในบ้านตัวเองได้อย่างแน่นอนครับฟันธง ก็จบกันแล้วครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเป็นกัตเทปเจอกับเฟเนบาเช่คู่นี้ผมมองไปที่เฟเนบาเช่ครับ คู่ที่สองครับเป็นคู่เวเจลครับเจอกับมิดเทแลนด์สำหรับคู่นี้นะเป็นคู่ วี วี ไอ พี นะครับหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ด วี วี ไอ พี ก็ add ไลน์มาได้นะครับที่ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code ครับสามารถสแกนและส่งเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับเพื่อ สอบถามและขอทัศนะทีเด็ด วี วี ไอ พี นะครับ คู่ที่ สาม ครับเป็นดาร์บี้นะครับกับควีนพาร์คคู่นี้ผมขอไปฝั่งควีนพาร์คเรนเจอร์นะครับคู่ที่ สี่ ครับเป็นคู่ระหว่างโอซาซูน่ากับเอลเช่คู่นี้ผมจะมองว่าโอซาซูน่าน่าจะเก็บ สาม แต้มได้และคู่ที่ ห้า ครับเอสโตริลกับซานตาคาร่านะครับผมมองว่าเอสโตริลจะเข้าวินอีกหนึ่งทีมครับ กับผมนะครับจอร์จฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนนะครับก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาด คลิปวิเคราะห์บอลต่อๆไปนะครับส่วนอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มเพื่อนๆนะครับแอดเข้ามานะเพื่อรับทีเด็ดในทุกๆวันได้เลยนะครับส่วนสมาชิก วี วี ไอ พี ที่จะได้รับนะครับก็จะมีทีเด็ดบอลเต็งทีเด็ดบอล วี วี ไอ พี แล้วก็แนวทางบอลสเต็ปนะฮะที่คัดสรรไว้ให้ทุกท่านพร้อมเสิร์ฟในทุกๆวันเลยนะครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็สวนกันได้นะครับสวัสดีครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ